ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกๆในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะ
พี่แค่อยากจะบอกรักน้องว่าพี่รักน้องมากมาย
น้องอะเซ็กซี่น้องอะน่ารักแต่ติดที่พี่นั้นไม่กล้าทักน้องอะสวยเกินที่
นั่งไปเลยนั่งไปเลย นั่งไปเลย
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของงานมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนาง
เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหม I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา